And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ฮ่าฉันละไม่เข้าใจนายจริงๆเลย หนาวขนาดนี้แล้วยังจะให้ฉันไปไหนอีกล่ะเนี่ย
บี ฉันขอร้องเธอนะหยุดบ่นสักสองสามนาทีเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าฉันก็แค่อยากจะพาเธอไปเที่ยวเอง ก็เห็นเธอบ่นนี่บอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยในวันหยุดนะ
พี่คะเราไปสนามเด็กเล่นกันเถอะค่ะ ได้ได้ได้เราไปกันเลยเถอะ ข้ามถนนตรงนี้แหละ
มาร์คถนนลื่นมากเลยอ่ะ นายขับเบาๆหน่อยก็ได้นะ โถเอ้ยมาร์คพูดยังไม่ทันขาดคำเลย ลงไปดูหน่อยสิว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างน่ะ
เออเด็กๆ เธอโอเคหรือเปล่าอ่ะ ฉันขอโทษทีนะที่ขับรถไม่ระวังนะ
พวกเราไม่เป็นไรหรอกครับ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นที่นั่งมาในรถ หรือว่า พี่คนนี้จะเป็นเอ่อเอ่อคือว่าพี่คะ
หึมีอะไรหรือเปล่า
เอ่อพี่ใช่พี่มาร์คที่เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าคะ
อ๋อ <laughs> ใช่ มีอะไรหรือเปล่า
จริงเหรอคะ พี่คือพี่คือพี่มาคนนั้น แล้วแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในรถก็คือพี่ BFF ใช่ไหมคะ
เออ อืม ใช่แล้วล่ะจ้า
<laughs> พอดีว่าน้องสาวผมอ่ะชอบดูพวกพี่มากเลยนะครับ เป็นแฟนคลับตัวจริงเลย
เฮ้ย ทำไมมันถึงได้นานขนาดนี้นะ มาร์ค มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า น้องบาดเจ็บตรงไหนไหม
อ่ะ เออ ไม่อะ น้องไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนหรอก
นี่พี่ BFF เขาเป็นห่วงเราด้วยล่ะ ดีใจใช่ไหมเลย
เด็กคนนี้จ้องเราทำไมกันนะ แปลกพิลึกแฮะ อืม แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ยังไงก็ถามหน่อยดีกว่าว่าเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
หนูไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนหรอกค่ะ คือหนูไม่ได้โดนชนเลยด้วยซ้ำ
<laughs> จ้ะ เป็นอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะนะ
เอาล่ะ ถ้าน้องสองคนไม่มีอะไรแล้ว พี่ขอตัวก่อนนะ พอดีว่าพี่มีธุระที่จะต้องรีบไปน่ะ คราวหน้าคราวหลังข้ามถนนก็ระวังด้วยนะ
เออเออพี่มาครับ พี่มาครับ เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
เออคือว่านะครับ
สองคนนั้นเขากระซิบอะไรกันนะ ดูเป็นความลับชะมัดเลย
<laughs> เรื่องนั้นได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ พี่สัญญาว่าพี่จะทำตามคำขอของเธออย่างแน่นอน
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับ พี่มาร์คใจดีที่สุดเลยครับ
เอาล่ะ งั้นพี่ขอตัวไปทำตามสัญญาของเธอก่อนก็แล้วกันนะ บี ไปเถอะ
นี่นายไปกระซิบอะไรกับน้องผู้ชายคนนั้นเหรอฮะ เอ่อ <coughs> ไม่มีอะไรหรอกน่า ไปกันได้แล้วเถอะไป
เอาล่ะน้อง เราไปเล่นที่สวนสาธารณะกันดีกว่านะ
อะ นั่นไง เด็กๆนั่งอยู่ตรงนั้น รีบไปกันเถอะบี
โอ้ยนี่สรุปนายจะบอกได้หรือยังเนี่ยว่ามันอะไรกันเนี่ย
<coughs>
นี่พี่ BFF กับพี่มาร์คนี่นา
ใช่แล้วล่ะ มาเร็วทั้งสองคน เดี๋ยวพี่พาไปที่ที่หนึ่ง
แล้วเรากำลังจะไปไหนกันเหรอคะพี่บี พี่มาร์ค
<laughs> เอาเป็นว่าเรื่องนั้นน่ะ พอหนูถึงแล้ว หนูจะรู้เองนะจ๊ะ ยังไงก็ตามพี่มาร์คไปก่อนแล้วกันนะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะเด็กๆ นั่งรถสบายกันหรือเปล่า
สบายค่ะ
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะจ๊ะเด็กๆ ทนหน่อยนะ มาเลยจ้ะเด็กๆ สนุกให้เต็มที่เลยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห เราก็จะบอกเลยนะคะว่า เอ่อ ต้องขอสวัสดีคริสต์มาส <laughs> ไม่ใช่ เอ่อ อะไรนะ Merry Christmas ย้อนหลังนะคะ หนึ่งวันก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ลงศึกข้ามพิภพอีกแล้วนะคะ และพรุ่งนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงศึกข้ามพิภพด้วยนะ เพราะว่าเราเนี่ย เอ่อ ไปเที่ยวนั่นเองนะคะ ไปเที่ยวอีกแล้ว <laughs> อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ และอันนี้ก็คือฉากจบที่เราจะมาพูดกันในคริสต์มาสของทุกๆปีนะคะ อ่ะ โอเค ไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ